ต้องทำออนไลน์ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม จะธุรกิจเล็กจะธุรกิจใหญ่จะขายอะไรก็ตามแต่คุณต้องทำออนไลน์ คนที่ไม่ใช้ประโยชน์ของการทำออนไลน์อ่ะคุณจะเหนื่อยอยู่อย่างนั้นนะคะ แต่ถ้าคนที่เข้าใจแล้วอ่ะแล้วมองหาวิธีการทำเงินที่มันง่าย มองหาการทำเงินที่ต้นทุนมันถูก มันก็คือออนไลน์ ตอนนี้ครูนี่ทำออนไลน์ใช้มือถือเนี่ยเครื่องเดียว ลูกศิษย์ครูทำออนไลน์กันได้เงินกันเป็นหลักแสนนะใช้มือถือ หรือแม่ค้าออนไลน์หลายคนออกมาไลฟ์ใช้มือถือไลฟ์ค่ะทำธุรกิจกันเป็นร้อยล้าน ถ้าคุณเชื่อก่อนอันดับแรกว่าเออมันสามารถทำได้พอคนที่เชื่อว่ามันสามารถทำได้เนี่ยเขาจะเริ่มเดินหน้า แต่ปัญหาของคนส่วนใหญ่คือเหนื่อยจัดพลังตกจิตตกจนไม่อยากจะเดินหน้าแล้ว คุณก็ต้องแก้ที่ตรงนั้นก่อน เรียนคอร์สออนไลน์ของครูฮันนี่มาฟังไลฟ์ครูฮันนี่คุณจะเริ่มมีพลังชีวิตที่ดีขึ้น มาสัมมนาที่ครูฮันนี่จัดพลังคุณก็จะเริ่มเพิ่มมากขึ้น และหลังจากนั้นคนเราเนี่ยพอมันมีพลังแล้วเนี่ยมันจะไปต่อได้ง่าย